จับเข่า เล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้วพวกคณะเดินทางชายทั้งสี่คนได้ขึ้นมาถึงห้องปริศนาใต้ท้องเรือสำเภาซึ่งได้รู้ภายหลังว่าห้องนี้ไม่ใช่ห้องเก็บของมันเป็นห้องคุมขังค้าขายทาสอีกทั้งยังมีผีตายโหงชะตาหน้าสังเวชอยู่ข้างในอีกด้วย พวกคณะเดินทางได้ปะทะกับผีโครงกระดูกคาดเป็นผีพ่อค้าชาวจีนจากการอาฆาตโดยจับโยนให้เงือกพรายน้ำกินส่วนตอนนี้พบได้ขอยืมมีดหมอของลุงคมเพื่อจะปลดปล่อยผีตายโหงทว่าก็มีอุปสรรคเป็นโซ่ที่ล่ามกรงขังเอาไว้หากเป็นปกติแล้วมันก็มิอาจตัดได้เป็นแน่ทันใดนั้นมีเสียงปริศนาสำเนียงจีนได้บอกให้พบธรรมก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ชายหนุ่มมองมีดหมอที่อยู่ในมือตั้งสมาธิมั่นไปกับมัน โดยไม่สนใจคำพูดที่กระซิบกระซาบบอกตนเมื่อสักครู่เมื่อคิดตั้งสมาธิในหัวจู่ๆมันก็รู้สึกเหมือนกับว่าตนจะตัดโซ่นี้ได้อย่างบอกไม่ถูกพบค่อยๆยกมือที่กำมีดหมอขึ้นก่อนจะฟันลงไปบนโซ่ที่อยู่เบื้องหน้าโดยตั้งสมาธิมั่นทว่าทันทีที่มีดหมอฟันเข้ากับโซ่ มันมีแค่เสียงของเหล็กสองชิ้นกระทบกันดังสนั่นชายหนุ่มลืมตาปรากฏว่ามีเพียงแค่รอยบิ่นของโซ่ที่ปรากฏอยู่ข้างบนมัน พบได้แต่มองด้วยความไม่เข้าใจเหตุใดโซ่มันไม่ขาดตามความคิดซึ่งในจังหวะนั้นเองกอแร้ก็พูดขึ้นมาว่า หน้าตาท่าทางเหมือนกับว่าไม่เชื่อสายตา ราวกับคิดว่าจะใช้มีดหมอทื่อๆเล่มนั้นตัดโซ่ขาดเหมือนกับได้งั้นหรืองี่เง่าเป็นบ้า พบได้ยินก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากมองผลลัพธ์อันล้มเหลวตรงหน้าก็จะแหงนหน้าขึ้นเล็กน้อยมองเข้าไปในลูกกรงเห็นร่างอันผอมโซของผีตายโหงชะตาหน้าสังเวชจู่ๆเสียงกอแร้ก็แหกปากร้องดังขึ้นมาเหตุเกิดจากลุงศรีได้ใช้เท้าไปสะกิดแผลที่เกิดจากเงือกพรายน้ำตรงขาของกอแร้ ทำให้ชายชาวเลเจ็บปวดกอแร้หันมองหน้าลุงศรีด้วยความโกรธแหกปากถามขึ้นว่า ทำบ้าอะไรของมึงวะ ลุงศรีสวนทันทีว่า ข้าไม่ได้ตั้งใจนะพอดีข้าก็มือเท้าของข้ามันก็อยู่ไม่สุขต้องยืดแข้งยืดขา แล้วไปโดนแผลของเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ลุงศรีกล่าวด้วยท่าทางกวนๆซึ่งใบหน้าที่แสดงออกมาใครมองก็รู้ว่าแกตั้งใจจะทำเช่นนั้น เหตุไม่พอใจในคำพูดแสนปากพร่อยของกอแร้ ลุงคมเห็นถึงการทะเลาะเบาะแว้งของชายสองคนที่เริ่มอุบัติขึ้นอีกครั้งจึงทนไม่ไหวเลยต้องเข้ามาห้ามจนเป็นกิจวัตรขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายเล็กๆโดยไม่ได้มองชายหนุ่มนวภพนั้น ทางภพยกมีดหมอขึ้นจะฟันอีกครั้งโดยในใจไม่ได้คิดถึงสิ่งใดนอกจากอยากจะช่วยผีตายโหงเหล่านี้ให้พ้นจากชะตานัก ชายหนุ่มไม่รอช้าใช้มีดหมอฟันลงโซ่เช่นเดิมทว่าก่อนที่ใบมีดทื่อๆของมีดหมอจะสัมผัสกับโซ่ชายหนุ่มดวงตาเบิกโพลงเหตุว่ามีมือสีดำๆแห้งกรังมือหนึ่งจับมือของตนเอาไว้พร้อมกับใส่แรงลงไปในขณะฟันปาฏิหาริย์บังเกิดมีดหมอตัดผ่านโซ่เหมือนกับมีดหั่นเนยชายหนุ่มพยายามจะชักมือกลับด้วยความตกใจ ทว่ากลับขืนแรงมือที่กำมือตนอีกทีหนึ่งไม่ไหว พบทำได้เพียงแค่กรอกตามองพยายามหันมองเจ้าของมือสีดำนี้แต่ทว่าด้วยที่รอบกายมืดแล้วร่างเจ้าของมือซ่อนภายในใต้เงามืดมองไม่ถนัดตากระทั่งโซ่ที่ถูกตัดขาดหล่นลงบนพื้นเสียงดังทำให้สายตาของชายหนุ่มเบนไปดูไอ้โซ่ที่กองบนพื้นก่อนจะรีบเหลือบมามองมือที่กำมือของตนทว่ามือปริศนาสีดำก็หายไปแล้วพบเหงื่อแตกพรากรีบชักมือกลับซึ่งในตอนนี้ชายหนุ่มสามารถดึงมือกลับมาได้แล้วพบหายใจแรงหอบพร้อมกับหันไปหาสหายของตนทั้งสามที่นั่งจับกลุ่มกันอยู่ไม่ไกล พบรีบถามขึ้นทันทีว่าลุงลุง เมื่อกี้มีคนจับมือของผมเห็นไหมชายหนุ่มกล่าวถามด้วยท่าทางตระหนกทำให้การทะเลาะเบาะแว้งระหว่างลุงศรีและกอและหยุดชะงักกันอย่างกระทันหัน ลุงคมตอบชายหนุ่มว่า ข้าก็ไม่ได้มองพอดีข้าห้ามไอ้สองตัวนี้ไม่ให้กัดกันอยู่นะ ว่าแต่เอ็งพูดว่าไงนะ ลุงคมพูดจบพอดีลุงศรีก็พูดต่อทันทีว่าเฮ้ยไอ้ภพ เอ็งตัดโซ่นั้นขาดหรอวะทำได้ยังไง ลุงศรีกล่าวขณะมองหน้าภพและมองโซ่ที่กองอยู่บนพื้นไปด้วยชายหนุ่มส่ายหัวด้วยท่าทางไม่เข้าใจก่อนจะบอกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลุง แต่ว่า ภพกล่าวยังไม่ทันจบเสียงประตูไม้ของลูกกรงมันก็ดังเอียดอาดขึ้นมาก่อนทำให้ดึงความสนใจของทุกคนไปยังประตูไม้ที่ว่านั้นซึ่งประตูลูกกรงมันค่อยๆแง้มเปิดเผยสภาพภายในให้ได้เห็นชัดถนัดตามากขึ้นนั่นคือผีตายโหงสองตน กำลังหันมาจ้องชายหนุ่มที่ยืนจังก้าหน้าประตูห้องขังผีตายโหงที่กินเนื้อเงือกพรายน้ำอยู่มันรีบโยนเนื้อนั้นทิ้งพากันวิ่งเข้าใส่ชายหนุ่มกันทั้งสองตน ลุงคมและลุงศรีตกใจก็รีบลุกขึ้นพุ่งเข้าไปจะไปช่วยภพ เหตุว่ากลัวจะเกิดอะไรขึ้นกับชายหนุ่มแต่ทว่าโซ่ที่รั้งคอของผีตายโหงทั้งสอง ปลายติดกับผนังเรือดึงกระชากคอผีตายโหงทั้งสองเอาไว้ได้ทันเนื่องจากมันไกลจากระยะแต่ก็ใกล้เพียงแค่เอื้อมมืออีกนิดเดียวก็ถึงตัวชายหนุ่มพวกผีตายโหงทั้งสองพยายามตะเกียกตะกายไปยังเบื้องหน้าของตนทำให้ลุงคมบอกให้พบโยนมีดหมอมาให้ตน หวังจะเข้าไปสังหารผีตายโหงสองตนนี้แต่ทว่าชายหนุ่มกลับไม่ยอมให้มีดหมอโดยหันมาบอกกับลุงคมด้วยใบหน้าเศร้าๆว่า แม้คนพวกนี้จะไม่มีดวงตา และผมก็มองไม่ออกว่าพวกเขาคิดจะทำอะไร แต่ความรู้สึกของผมได้บอกว่า พวกเขาไม่ได้ต้องการผมหรือจะทำร้ายผมเลย พวกเขามองผ่านตัวผมไป อิสระที่พวกเขารอมานานพบกล่าวเสร็จยกเท้าขึ้นเพื่อจะย่างไปเบื้องหน้าทำให้ลุงศรีเผลอพูดขึ้นมาเสียงดังว่าเฮ้ยเอ็งจะทำบ้าอะไรของเอ็ง ซึ่งเสียงของลุงศรีมันส่งไปไม่ถึงหูของชายหนุ่ม เนื่องจากว่าภาพความคิดหนึ่งในสมัยอดีตของชายนามว่าชีพคนที่คอยดูแลพบตั้งแต่สมัยก่อนได้เข้ามาในหัวของเขาโดยตอนนั้นเป็นเวลาช่วงค่ำๆของวันสบายๆวันหนึ่ง ขณะพบยังเป็นเด็กวัยรุ่นอายุ 14-15 กำลังเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตเห็นน้าชีพกำลังซื้อไอติมให้เด็กๆยากไร้ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้มีกินมีใช้เผลอๆเงินพวกนั้นเป็นเงินเก็บแก่หลายวันเสียด้วยซ้ำด้วยความไม่เข้าใจพบเดินตรงเข้าไปถามถึงสิ่งที่น้าชีพกระทำชายนามว่าชีพยื่นไอติมให้พร้อมกับพูดว่า ก็แค่อยากให้ดูนั่นสิน้าชีพกล่าวพร้อมกับชี้ไปยังสองพี่น้องที่น้าชีพซื้อไอติมให้พบมองตามนิ้วเห็นเด็กๆพวกนั้นกำลังยิ้มด้วยดวงตาสุกสกาแวววาวแลกเปลี่ยนป้อนไอติมที่อยู่ในมือคนละรสชาติกันเพื่อให้ได้ริมรสสิ่งที่หายากนี้ น้าชีพพูดต่อว่า รอยยิ้มอย่างไรล่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ในตอนนั้นพบยังไม่ค่อยเข้าใจความหมายของชายนามว่าชีพเลยแต่ตอนนี้พบเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่น้าชีพพูดหมายถึงอะไร เท้าย่างก้าวไปเบื้องหน้าผ่ากลางระหว่างผีตายโหงทั้งสองตนซึ่งผีตายโหงสองตนนั้นมันก็หยุดชะงักนิ่งหันมองชายหนุ่มเป็นสายตาเดียวกัน ซึ่งชายหนุ่มก็ไม่ได้สนใจมีเพียงแค่รอยยิ้ม ตามองตรงยังห่วงโซ่ ที่ซึ่งถูกเกี่ยวติดกับผนังไม้ของเรือพบกำด้ามมีดหมอในมือมัน ก่อนจะใช้สันทุบเข้ากับห่วงโซ่เก่าๆนั้นทำให้ห่วงโซ่แตกหักจนโซ่ที่คล้องอยู่กับห่วงหลุดออกจากผนังของเรือ ลุงศรีลุงคมกอแระตาโตด้วยความตกใจ เหตุว่าผีตายโหงพวกนั้นกำลังหันมาจ้องทางพวกตนลุงคมพยายามเรียกพบด้วยเสียงเบาๆขอมีดหมอของตนคืนทว่าพบก็ไม่ได้ยินทำให้ก่อแระล้วงเข้าไปในย่ามหวังจะทำบางสิ่งกับผีตายโหงสองตนนี้ แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วเมื่อผีตายโหงสองตนเดินออกมาจากลูกกรงลุงคมเห็นท่าทีแปลกๆของผีตายโหงทั้งสองตนจึงรีบพุ่งเข้าไปห้ามก่อแระที่คิดจะทำอะไรแปลกๆโดยการจับมือที่ล้วงเข้าไปในย่ามของกอแระเอาไว้ ก่อนจะพูดออกมาว่าดูนั่น ทุกคนต่างมองท่าทีของผีตายโหงทั้งสองแทนที่ผีตายโหงมันจะพุ่งเข้าเล่นงานชายทั้งสามแต่กลับว่ามันมองปลายเท้าของตนที่ก้าวข้ามพ้นประตูลูกกรง และกำลังลงเท้าเหยียบย่างไปบนพื้นไม้จนเต็มเท้าพบกลับหลังเดินตามผีตายโหงออกมาทว่าจังหวะนั้นเองแสงสีเขียวที่อยู่เหนือบันไดขึ้นไปข้างบน ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทุกคนหันมองแสงนั้นแล้วก็รู้ว่าแสงที่เห็นต้องเป็นผีโครงกระดูกไม่ผิดแน่ชายหนุ่มรีบวิ่งมาทางลุงคมและเอามีดหมอคืนแกไป โดยที่มีผีตายโหงสองตนตรงไปยังแสงสีเขียวที่ว่า ไม่ถึงอึดใจก่อนที่ผีตายโหงจะวิ่งถึงขั้นบันไดขึ้นไปข้างบนผีโครงกระดูกสองตนมันก็หล่นตุ๊บลงมาอย่างเบื้องล่างลุงคมเตรียมจะใช้มนต์คาถาอะไรบางอย่างแต่ทว่าก่อนที่ลุงคมจะใช้มนต์คาถาผีตายโหงที่หลุดออกมาจากที่คุมขังจู่ๆก็แหกปากร้องด้วยท่าทางโมโหสุดขีดก่อนจะวิ่งเข้าใส่ผีโครงกระดูกที่ว่าเสียงผีตายโหงอีกหลายสิบตนที่อยู่ในคุกไม้เริ่มแหกปากร้องดังสนั่นห้อง ทำให้ลุงศรีแหกปากร้องตามด้วยความกลัวและก็พูดว่า นี่มันวันวินาศสัตโรอะไรของกูวะเนี่ยผีตายโหงพุ่งเข้าใส่ผีโครงกระดูกพวกมันขย้ำราวกับเป็นสัตว์ร้ายและปล่อยความแค้นชายทั้งสี่ที่ได้แต่ยืนมองแม้ว่าผีตายโหงทั้งสองตนนั้นดูเหมือนจะได้เปรียบโดยการกระชากแขนขาผีโครงกระดูกออกมาได้แต่ไม่นานโครงกระดูกที่ถูกดึงหลุดออกมามันจะรวมประกอบเข้ากับร่างใหม่ผีโครงกระดูกใช้ดาบในมือฟันผีตายโหงจนแขนขาหลุดออกจากร่างจังหวะนั้นเองลุงคมบอกกับทุกคนว่าข้านั้นคิดแผนดีๆออกแล้ว พูดเสร็จแกก็พุ่งไปยังหน้าประตูห้องขังจัดการใช้บั้นท้ายของมีดหมอกระแทกโซ่ทุกคนเห็นการกระทำของลุงคมก็เข้าใจทันทีว่าแกนั้นคิดจะทำอะไรแต่ละคนเข้าไปช่วยโดยการหาของที่ใช้งัดได้งัดโซ่ช่วยลุงคมกันอีกแรงโดยที่โซ่มันเก่าจึงเปราะผนวกกับแรงของชายทั้งสี่ที่ช่วยกันทำให้โซ่หลุดออกจากประตูจนได้ แม้ว่ามันยากเย็นลำบากแค่ไหน เมื่องัดโซ่ตรงประตูได้แล้ว คราวนี้ก็ไปจัดการกับห่วงโซ่ที่เป็นตัวยึดโซ่กับคอของพวกผีตายโหง แม้ว่าพวกคณะเดินทางนอกจากภพจะกลัวแต่ก็เป็นทางรอดเดียวของพวกเขาในขณะนี้ ใจได้แต่ภาวนาไม่ให้ผีตายโหงพวกนี้เล่นงานตน แต่ละคนผลัดกันทุบผลัดกันตีห่วงโซ่เหล็กจนมันแตกปลดปล่อยผีตายโหงออกมาจากห้องขัง ซึ่งเมื่อผีตายโหงพวกนี้หลุดออกมาได้แล้ว มันไม่เล่นงานพวกคณะเดินทางแม้แต่คนเดียว สิ่งเดียวที่มันสนใจคือไอ้ผีโครงกระดูกพวกคณะเดินทางทำแบบนี้ซ้ำไปวนมาเรื่อยๆจนปล่อยผีตายโหงได้หมดทุกตน นับรวมจำนวนก็เกือบ10ซึ่งพวกมันก็ต่างกรูกันไปที่บันไดทางขึ้นเล่นงานผีโครงกระดูกทั้งสองตน แม้ว่าจะโจมตีผีโครงกระดูกไปมากเท่าไหร่มันก็ยังจะฟื้นฟูกลับมาได้เช่นเดิม ภพที่มองอยู่ก็พลวงพรวดพูดกับลุงคมว่าลุงคมผมว่านะลุงต้องช่วยผีตายโหงเหล่านี้แล้วล่ะแทงตรงดวงไฟกลมๆสีเขียวๆกลางอกของมันเลย ลุงคมได้ยินก็ไม่ได้ตอบอะไรนอกจากจับมีดหมอมันวิ่งพุ่งเข้ากลางวงของผีตายโหงที่กำลังฉีกถึงร่างไอ้ผีโครงกระดูกแกเบียดเสียดเหล่าผีตายโหงเข้าไปกลางวงพลางบ่นพึมพำไปด้วยว่า กลิ่นตัวพวกเองแรงนักหากออกไปได้ก่อนจะไปสวรรค์หรือเกิดใหม่อาบน้ำสักหน่อยก็ดี กระทั่งลุงคมเข้ามาถึงใจกลางวงเห็นผีโครงกระดูกที่เหลือแค่ช่วงตัวกับหัว เหตุส่วนอื่นโดนผีตายโหงกระชากป่าทิ้งสิ้นลุงคมไม่รอช้ายกมีดหมอสูงแทงกดลงไปในก้อนกลมแสงสีเขียว ทันทีที่มีดหมอเสียบเข้าไปในก้อนกลมที่ว่าความรู้สึกเหมือนกับเสียบลูกแก้วเรืองแสงเล่นผ่านมือจนลุงคมนั้นสัมผัสได้ ไม่ถึงอึดใจก้อนกลมสีเขียวนั้นก็หยุดเรืองแสงก่อนจะแตกสลายกลายเป็นผุยผงตามมาด้วยร่างของผีโครงกระดูกข้อต่อตามส่วนตามร่างกายหลุดกองเหมือนกับดังเศษกระดูกจากศพธรรมดาธรรมดา จากนั้นลุงคมก็จัดการผีโครงกระดูกอีกตนเหมือนกับผีโครงกระดูกตนแรกกระทั่งผีโครงกระดูกดับสิ้นหมดทุกตนทันใดนั้นเหล่าผีตายโหงนับสิบหันมองมาทางลุงคมด้วยท่าทางน่ากลัวราวกับเห็นเหยื่ออย่างไรอย่างนั้นชายวัยกลางคนเหงื่อแตกพรากเหตุว่าทั้งกลัวทั้งสยองอีกทั้งอยู่กลางวงของผีตายโหงด้วยลุงคมตัดสินใจตะโกนออกมาว่า ข้าไม่รู้หรอกนะว่าพวกเองจะฟังข้ารู้เรื่องไหม แต่คนที่กักขังพวกเองให้ทุกข์ทรมานในอยู่ตะแรงแกงแคบๆในข้างล่างนี้ มันอยู่ข้างบนจงไปซะเอาความแค้นความอาฆาตของพวกเองบรรเลงใส่มันให้สาสมที่ทำกับพวกเอง แล้วอย่าลืมเล่นงานตรงไอ้กลมๆสีเขียวๆกลางอกมัน ชายวัยกลางคนกล่าวและพยายามทำมือรูปวงกลมไปด้วยซึ่งทางผีตายโหงแต่ครางในลำคอจ้องเขม็งเหมือนเดิม ดูเหมือนว่ามันจะไม่เข้าใจภาษาคนลุงคมเริ่มใจไม่ดีทว่าเสียงกุกกักของฝีเท้าข้างบนมันก็เริ่มดังขึ้นมาตามมาด้วยแสงสีเขียวจำนวนมาก เปล่งนำมาก่อนร่างจะถึงผีตายโหงตนหนึ่งเห็นมันก็รีบปีนพุ่งขึ้นไปทำให้ผีตายโหงตนที่เหลือก็รีบพุ่งขึ้นตามขึ้นไปเช่นกัน ลุงคมได้แต่ยืนรอให้พวกผีตายโหงขึ้นไปจนหมด กระทั่งผีตายโหงตนสุดท้ายขึ้นไปข้างบนเหลือทิ้งไว้แค่ชายวัยกลางคนปล่อยลมหายใจยาวๆเข่าอ่อนเกือบจะลงไปนั่งกองกับพื้น คนอื่นๆก็รีบวิ่งกรูเข้ามาหาลุงคมนอกจากกอแร้ที่เดินรั้งท้ายด้วยอาการบาดเจ็บโดยไม่มีใครใยดีลุงศรีตบไหล่ลุงคมพร้อมกับพูดด้วยใบหน้ายิ้มๆว่า ไม่เลวนี่หว่าเป็นสัปเหร่อแต่ปลุกใจผีได้ด้วย ลุงคมสวนกลับลุงศรีทันทีว่า โชคช่วยมากกว่า หากไม่มีไอ้แสงสีเขียวจากผีโครงกระดูกมาละก็ ข้าก็อาจจะเป็นเหยื่อของพวกมันแล้วกระมัง ว่าแต่ไอ้ภพเอ็งตัดโซ่ได้อย่างไรวะ แล้วก่อนหน้าถามข้าว่าอะไรมืออะไรของเอ็งภพจะอ้าปากพูดทว่าเสียงโครมครามข้างบนมันก็ดังสนั่นลั่นเรือจนลงมาถึงหูพวกคณะเดินทางที่อยู่ข้างล่างประกอบกับเรือสำเภาแล่นช้าลงอย่างกระทันหันภพจึงบอกให้ทุกคนไปช่วยพวกผีตายโหงเสียก่อนก่อแร้พูดสวนคำของภพทันทีว่าจะบ้าหรือไงมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรือไง ให้พวกผีตายโหงนั้น มันฟาดฟันกับผีโครงกระดูกไปก่อน ชายหนุ่มสวนก่อแร้ทันทีว่า ศัตรูของศัตรูก็คือมิตรจะพึ่งพาแต่พวกนั้นก็ไม่ได้ พอพูดจบพอดีลุงคมก็พูดเสริมขึ้นมาว่า ไอ้ภพมันพูดถูกดูเหมือนพวกผีตายโหงมันจะมีแค่สัญชาตญาณท่าทางมันจะไม่เข้าใจที่ข้าบอกเสียด้วยซ้ำอีกอย่างข้าก็ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ยืนคุยปลุกใจผีประสบการณ์เหนือคำบรรยายจริงๆ พูดจบทุกคนก็พากันขึ้นไปข้างบนนอกจากกอแร้ที่ยืนหลังท้ายพยายามทิ้งระยะห่างกับพวกคณะเดินทางให้ได้มากที่สุดเพื่อความปลอดภัยและมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิดเมื่อขึ้นมาถึงห้องข้างบนเหล่าผีตายโหงกำลังต่อสู้กับผีโครงกระดูก และพวกมันก็แค่โจมตีด้วยความอาฆาตแค้นไม่ได้มีแผนการหรือหลักการใดๆทำให้พบลุงคมลุงศรี ต้องช่วยกันแทงเข้าไปในแสงกลมๆสีเขียวๆกลางอกของผีโครงกระดูกที่ซึ่งเหมือนกับเป็นหัวใจของมันผีโครงกระดูกถูกตอนโดยเหล่าพวกผีตายโหงที่ผนวกกำลังกับมนุษย์กระทั่งขึ้นมาถึงดาดฟ้าเรือ ดวงตาแต่ละคนเบิกโตด้วยความใหญ่โตโอ่อ่าของเรือสำเภาลำนี้ กระทั่งเหลือผีโครงกระดูกอีกไม่ถึง10 ตนโดยประเมินกะเกณฑ์ตามสายตาพวกคณะเดินทางใจชื้นเห็นว่าพวกตนชนะแน่และจู่ๆแสงของบางอย่างส่องมาจากท้องนภาลงมาบนดาดฟ้าเรือโดนเข้ากับร่างของผีโครงกระดูกที่ลุงคมกำลังเล่นงานอยู่ ผิวหนังค่อยๆงอกคลุมร่างของผีโครงกระดูกจนมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ผีโครงกระดูกตนนั้นฟันสวนลุงคมทำให้ลุงคมต้องกระโดดหลบมองดูในสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏว่าตอนนี้ผีโครงกระดูกมีเนื้อหนังเหมือนกับมนุษย์เสียแล้วลักษณะของมันเป็นชาวจีนไว้เปียเหมือนกับหนังจีนโบราณไม่มีผิด ส่วนทางผีตายโหงยังคงถาโถมเข้าใส่อย่างบ้าคลั่งแต่ทว่าจังหวะที่กระโดดเข้าไปใส่ผีโครงกระดูกที่ซึ่งกลายเป็นคนไปแล้วกลับไม่เป็นผลเมื่อผีชาวจีนตนหนึ่งง้างดาบมาแต่ไกลกระโดดฟันสวนตัดหัวผีตายโหงที่พุ่งเข้ามาใส่ตนจนหัวของผีตายโหงตนนั้นกลิ้งคลุกๆมาทางพวกคณะเดินทางดวงตาแต่ละคนเบิกโตเหตุว่าฝีมือการใช้ดาบและพละกำลังของมันต่างจากตอนเป็นผีโครงกระดูกลิบลับ มีวิชาการไล่ลำเหมือนกับจอมยุทธ ขณะผีคนจีนกำลังฟาดฟันกับผีตายโหงด้วยความบ้าคลั่งอยู่นั้นมันก็มีผีคนจีนตนหนึ่ง เดินผ่ากลางวงตรงมาที่พวกคณะเดินทางแม้ว่าจะมีอุปสรรคอย่างผีตายโหงพุ่งเข้ามาโจมตีเข้ามาเล่นงานอยู่บ้างแต่มันก็เพียงแค่เหวี่ยงดาบครั้งเดียวก็ซัดตัดหัวผีตายโหงที่พุ่งเข้ามาได้อย่างสบายๆผีคนจีนตนนั้นมาหยุดอยู่ตรงหน้าลุงคมพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า คนเป็นงั้นเหรอ พวกไอ้กล้วยใช่หรือไม่ พวกคณะเดินทางไม่ได้ทันอ้าปากตอบอะไรมาสักแอะเหตุว่ายังตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นผีคนจีนตนนั้นไม่รอช้าฟันเข้าใส่ลุงคมทันทีเอาล่ะครับทำไมท้องฟ้าที่มืดมิดมาตลอดกลับมามีแสงจันทร์ส่องสว่างแล้วเกิดอะไรขึ้นกับผีโครงกระดูก ทำไมมันกลับมามีเนื้อหนังดังเป็นคนคำพูดถึงอากล้วยคืออะไรโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ